รอบนี้ไม่เหมือนกับรอบที่แฮกงบประกันสังคม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตั้งใจที่จะแหกจริงๆ เพราะสำนักงานประกันสังคมคือทุเรศมาก หลายๆโครงการส่อทุจริต แล้วก็ใช้เงินผู้ประกันตนแบบซีซัวซูรุ่ยซูร่ายสุดๆ แต่ในรอบนี้มาด้วยโจทย์ที่แตกต่างกัน เพราะกยศกำลังจะเจ๊ง ซึ่งถ้ากยศเจ๊งหรือว่าปล่อยกู้ต่อไม่ได้ นั่นหมายถึงอนาคตของเด็กที่บ้านยากจนอีกจำนวนมหาศาล ซึ่งคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนเนี่ย การที่จะยกระดับสถานะทางสังคมหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง ใบเบิกทางใบแรกๆเลยก็คือการศึกษา แต่ทุกวันนี้นะคะ นอกจากเกิดมาจนแล้วยังต้องมานั่งลุ้นอีกว่ากู้กยศไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ทุกคนลองดูสไลด์นี้ จิกมาจากไอติมนะคะ ลองดูสองตัวเลขนี้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ หกเปอร์เซ็นต์ ทุกคนรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร เดายากเกินใจนายผลิตเฉลยเลยละกัน ก็คือถ้าเราแบ่งคนใช่ไหม เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รวยที่สุดกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จนที่สุดเนี่ย ในบรรดา สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่รวยที่สุด เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้จบการศึกษาปอตรี แต่ถ้าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยากจนที่สุดเนี่ย จะมีแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถจะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ไปคว้าใบปริญญาปอตรีมาได้ เนี่ยแหละที่แถวบ้านเขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำ ดังนั้นนั่นคือความสำคัญของกองทุนกยศกลับมาที่วิกฤตของกยศซึ่งตอนนี้กยศกำลังพบกับสองวิกฤตหลักๆ วิกฤตแรกเลยคือกยศกำลังจะถังแตก เพราะอะไร ง่ายๆเลยนะ สองข้อก็คือ หนึ่ง ลูกหนี้เก่าไม่จ่ายคืน สอง คือรัฐบาลสมทบไม่พอ วิกฤตที่สองก็คือวิกฤตศรัทธา ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิกฤตแรกกันก่อนกยศเนี่ยต้องใช้เงินปีหนึ่งประมาณ สี่หมื่น ล้าน แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ทุกวันนี้นะคะ สามารถเก็บเงินได้จากลูกหนี้เก่าเนี่ยประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้าน แล้วมันก็กำลังจะลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้คนเทหนี้กยศเยอะมาก เก็บเงินจากลูกหนี้เก่าได้ สองหมื่น กว่าล้านดูเหมือนจะเยอะใช่ไหม แต่ทุกคนลองดูตัวเลขนี้ อันนี้ เจ็ดล้านบัญชีคือจำนวนบัญชีทั้งหมดที่กยศได้ปล่อยกู้ไป ถ้าซูมเข้ามาเจ็ดล้านบัญชีเนี่ยมีประมาณ สองล้านบัญชีที่ชำระหนี้กันไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็อีกล้านห้าที่อยู่ในช่วงปลอดหนี้ก็คือเรียนจบมา สอง ปียังไม่ต้องจ่าย แล้วก็ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บัญชีที่เสียชีวิตหรือพิการทุพพลภาพก็ไม่ต้องจ่าย ทุกคนดูตัวเลขนี้นะคะ สามจุดสี่ ล้านบัญชีคือคนที่ต้องชำระหนี้กยศ แต่นี่ค่ะ มีคนชำระแค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบัญชีเท่านั้นเอง และมีบัญชีที่ผิดนัดชำระ สองล้านบัญชี เอาง่ายๆว่าบัญชีที่ผิดนัดชำระเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นหนี้เสียอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้มูลค่าตรงนี้เนี่ย เป็นแสนล้านนะคะ นี่คือสาเหตุแรกที่จะทำให้กองทุนไปต่อไม่ได้ก็คือ มีลูกหนี้ที่เบี้ยวหนี้กยศเยอะมาก ซึ่งบอกตรงๆว่าเราอะเข้าใจความยากจนเป็นอย่างดี คือคนที่มันไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆ เพราะว่าไม่มีตั้งแต่งานแล้ว แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย แต่ต้องยอมรับกันก่อนว่ามันมีคนที่ทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงชีพได้ แต่ไม่ยอมจ่ายหนี้กยศ ก็มีคนไม่จ่ายหนี้ก็สาหัสแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งก็คือรัฐบาลสมทบไม่พอ ปี หกเจ็ด กยศของบประมาณสมทบจากรัฐบาล ห้าพัน ล้านบาท แต่รัฐบาลเศรษฐาจัดสรรให้ ศูนย์ บาท ปี หกแปด วิกฤตมันก็ทวีคูณขึ้นอีก กยศก็ของงบประมาณรัฐบาลไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท รัฐบาลเศรษฐาจัดสรรให้ แปดพันสี่ร้อย ล้าน ก็ไม่ถึงครึ่ง ปี หกเก้า กยศก็ขอเงินไปอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน รัฐบาลจัดสรรให้ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทถ้วน เนี่ยทุกคน ถ้าน้องๆรุ่นนี้ใครกำลังรอกยศกดอนุมัติ หรือกำลังรอเงินเข้าบัญชี อยากให้รู้ว่ามันเป็นเพราะสองสาเหตุหลักๆ สาเหตุแรกก็คือ ลูกหนี้เก่าไม่ยอมจ่ายเงินคืน สาเหตุที่สองก็คือรัฐบาลสมทบมาไม่เพียงพอ คือตัวไอซ์อ่ะอยากจะทำแคมเปญรณรงค์ให้ลูกหนี้เก่าที่ผิดชำระไปอ่ะกลับมาปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็มาจ่ายหนี้คืน ไอเข้าใจข้อจำกัดในชีวิตของแต่ละคนนะ แต่อยากให้มองถึงน้องๆรุ่นถัดไปที่เขาก็กำลังรอเงินจากกองทุนกยศอยู่ ถ้าพอไหวอยากให้กลับมาจ่ายกัน เพราะว่าหลังจากที่มันปรับดอกเบี้ยแล้วก็ปรับเบี้ยปรับลงอ่ะ ดอกเบี้ยมันน้อยมากๆ ดอกเบี้ยกับเบี้ยปรับเนี่ยรวมกันไม่ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ แล้วกยศเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นเจ้าหนี้ที่ใจดีที่สุดในโลกแล้ว พอใจดีแล้วมันก็ทำให้หลายคนเลือกที่จะไม่อยากจ่ายคืนด้วย แต่อยากให้หลายๆคนที่ผิดนัดชำระไปเนี่ยนึกถึงวันที่ตัวเองกู้เงินมาเรียน อย่างตัวไอเองนะ ถ้าไม่มีกองทุนกยศ ไออาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้ เพราะว่าไอก็กู้กยศเหมือนกัน เพราะสิ่งที่เครียดที่สุดในชีวิตของการเรียนก็คือไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม หันหน้าไปทางไหนก็ไม่ได้ ที่บ้านไม่มีให้อยู่แล้ว กยศคือหนทางเดียวของน้องๆที่ ฐานะยากจนดังนั้นนะคะ ก็ใครที่เคยได้รับโอกาสได้รับเงินจากกองทุนนี้ไปแล้ว ก็อยากจะให้มาจ่ายคืนกันเยอะๆนะคะ ส่งต่อโอกาสนี้ให้น้องๆรุ่นถัดไป